Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว <laughs> โอ้ยหมดเสียง <laughs> เออก็เมื่อคืนก็นอนดึกไปหน่อยนะครับก็นี้ก็ยังไม่ได้มีเวลาว่างจะนอนเลยนะก็ไปสู้น้ำสู้ฝนอยู่นะครับ <laughs> น้ำไหลเข้าบ้านนะทำไง <laughs> เออก็ พูดเรื่องส่วนตัวไปแล้วอ่ามาพูดเรื่องของเราก่อนดีกว่านะครับอ่าลีกเป็นไงบ้างครับ มีแววว่าแววดีแววอร่อยป่ะ <laughs> มีใครไปอยู่แรงเพชรมั่งนะอ่าผมก็จะแช่งให้มันตก <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกแช่งให้มันตกไปเลย <laughs> โอ้ยพูดเล่นนะครับอ่าก็แสดงความดีใจด้วยนะทุกคนใครที่อยู่แรงเพชรนะครับส่วนตัวพี่นั้นก็ยังอยู่แรงเงินอยู่เลยนะครับยังไม่มีเวลาตีนะป่านนี้ไม่ตกไปอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยแรงเงินแล้วล่ะ <laughs> ไหนขอเข้าไปดูหน่อยนะครับอ่ะพี่ก็ยังอยู่อันดับเท่าเดิมนะครับอันดับที่หกสิบหกนะครับมีแต้มอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแรงเงินวู้ฮู้อ่ะดูตัวไว้ก่อนเลยว่าเราจะเปิดได้ตัวไหนดี <laughs> เฮ้ยมีแบงค์มาไม่แน่เฮ้ยแต่ได้สองใบเลยนะแต่ไม่ได้แบงค์ว่ะโอ้โหน่าเกลียดว่ะต้องไปอยู่แรงค์ไหนวะถึงจะได้แบงค์ เฮ้ยไม่ได้แบงค์อีกอะโอ้โหไม่ได้เลยเราต้องไปอยู่แรงค์สุดท้ายอย่างเดียวเลยเนี่ยเราถึงจะได้แบงค์นะครับ อย่าไปสนใจมันไดโนเสาร์สนใจแบงค์ก่อน <laughs> บ้าสนใจไดโนเสาร์ดิอ่ะก็ เข้ามาแล้วนะก็ไม่มีอะไรจะจะทำนะ มีดิของสิ่งที่จะต้องทำมาตีบอสไง <laughs> มาเฮ้ยเดี๋ยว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 ตรงนี้ก็อ่าอย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันนะครับก็พูดหลายคลิปแล้วนะอ่าฮัลโหลเวอร์นะสิ่งที่เราจะทำกันง่ายๆเลยก็ ง่ายนิดเดียวเลยนะครับนั่นก็คือการแทนแทน ฟัก ฟักตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งนะครับก็สื่อว่าร่วมกิจกรรมนะแล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของมากมายเลยนะครับนั่นก็คือการ์ดนี่ไงเรา แล้วก็แบงค์แบงค์แบงค์ทั้งนั้นเลยอ่ะสองร้อยสองร้อยสองร้อยอ่ะเฮ้ย มีโอกาสจะจัดเลยนะครับแต่ที่สำคัญได้แน่ๆเลยตรงนี้เจ็ดสิบห้ากับหกสิบนะครับตอนนี้ก็ใกล้เคียงเต็มทีแล้วนะครับอ่ามันก็หนึ่งล้านเก้าแสนแล้วนะครับอืมเกือบจะสองล้านแล้วเหลือเวลาสามวันก็บอกวันละล้านวันละล้านก็คงพอดีนะครับจากลักษณะแล้วอ่ะมาตีบอสกันเลยดีฝ่านะครับ บอสตัวนี้ก็มีชื่อว่าอาคูอาคูบักบาร่า <laughs> อาคูกาก้าเลยอาคูปาร่านะครับเออปาร่าหรือพาร่าเออพาราไม่แน่นะเอออาจจะปวดหัวก็ได้ <laughs> เอออ่ะกูปวดหัวอาอาอากูพาร่า <laughs> มีสิทธิ์นะเอออาจจะอากูพาร่าก็ได้เออกูปวดหัวไงพาราเซตามอลอ่ะมาตีกันหน่อยนะครับ เราจะเอาเอาแบบจัดๆเลยไหมไม่ต้องไม่ต้องจัดเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องจัดเท่าไหร่ก็ได้นะเอาให้เราตีแบบหยอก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  <laughs> เอาเฮ้ยไม่ต้องไม่มีถ้าทำนี่เลือดเยอะๆมึงเลยอะเรื่องนี้จะเก็บ stack ได้วะเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน ได้ดิต้องเก็บ stack ได้ดิเรา เฮ้ยเฮ้ยเอาย่อนย่อนหน่อยไหม <laughs> ตีสักสามยกเอาย่อนย่อนหน่อยไหมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้อ่ามาเฮ้ยเลย โอ้โหเปิดตัวได้โคตรอลังการโอ้ยเรียกว่ามันนอนอยู่ใต้ทะเลเลยทีเดียวโอ้โหดูหัวมันดิอุ้ยชอบหัวมันมากเลยอะดูดิ เท่จัดจัดอุ้ย มีไฟแวบๆในปากด้วย <laughs> โอ้นี่มันตะภาพน้ำจะชัดเต่าทะเลเว้ยไม่ใช่ตะภาพเออหนึ่งอ่ะมีไฟออกนะครับอ่าผมจะต้องป้องกันไหม เออไม่ต้องป้องแข็งแกร่งอย่างเราป้องกันทำไมไม่จำเป็น <laughs> เฮ้ยมาเลยโอ้นี่เราเป็นปลานี่อาหารมันแท้ๆเลยโจมตีหนึ่งนะครับยังอยู่โอ้ยกระจอกกระจอกจัดเฮ้ยอ่าอุ้ยแต่มีเลือดต้องสี่พันสามเลยนะเอ่อป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไปสองนะครับโอเค <laughs> ค่อยๆเล่นละมุมละม่อมไปเรื่อยๆนี่มันมีสามนะนี่มันโจมตีสองแล้วตายไหมเนี่ยไม่ตายนะไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ <laughs> มา ฉันจะโจมตีแกให้แกทรุดลงไปเลยเฮ้ย เลเวลแรกนี้เราจะล้มมันได้หรือเปล่าวะไม่มั่นใจนะอุ้ยมันเป็นบอทที่คิดโคตรนานเลยอะดูดิ ตายแล้วกระพือปีกอยู่นั่นน่ะ ไม่โจมตีว่ะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับมันไม่โจมตีนะครับอ่าผมป้องกันหนึ่งนะครับ <laughs> ฉันจะล้มแกอยู่นี้แหละมันมีหกนะครับชิบหายแล้วมันจะโจมตีไหม โจมตีสามผมยังอยู่นะครับเออสับ <laughs> จะเอาไว้ทำไมใส่ให้หมดแม็กมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดตายซะอย่าอยู่เลยมันไม่ตายนะครับแต่ว่าเราต้องการ damage นะครับเออกัดมันงาบ หัวมันแข็งจะจัดงับไม่เข้า <laughs> เราไม่มีฟันด้วยอ่ะโอ้ชิบหายแล้วมันมีหกเลยนะครับ โจมตีหนึ่งไงไง โจมตีหนึ่งโอ้โห โอ้โหโดนตบทีเดียวแสงออกไงคิดดูแสงออกมือโอ้โห บ้าจะจัดเลยนะเนี่ย ใครเอามึงใส่กรงไว้เนี่ยอ่าผมเก็บไว้สี่เลยนะครับ <laughs> นานป้องกันหนึ่งเอาสิแกมีอุ้ยมีแปดเลยอะ ชิบหายจัดเข้าอีก โจมตีเจ็ดโอ้โหเหลือไว้หนึ่งอ่ามันคำรามแล้วอุ้ยมันหมุนด้วย <laughs> โอ้โห แรงจะจัด มองแทบไม่ทันตะกี้ ว่ามันหมุนมันเตาขนองผมเลยอะ <laughs> สุดสุดชอบรู้สึกรักเลยทีเดียวโจมตีแปดนะครับต้องการ damage จัดการมันดราโก้ บินขึ้นไป นี่ควงโชว์ด้วยนะครับแล้วก็งับ ดราโก้ฆ่าได้ว่ะเจ๋วแจ่มสุดๆจริงๆโจมตีหนึ่งก็ได้แต่ผมไม่เอานะผมต้องการ damage นะครับถามว่าต้องการแต้ม damage ไปทำไมเพราะว่าฟาร์ม ดี เอ็น เอ นะครับ <laughs> ผมไม่สนอยู่แล้วว่ามันจะเลเวลเท่าไหร่ผมต้องการฟาร์ม ดี เอ็น เอ นะครับ ชิบหายแล้วโจมตีห้าดาโก้ไปแล้ว โดนมงตรงๆเลย โป้งเหน่งมันแข็งมากโอ้โหดูมันหมุนด้วยอ่ะโอ้โหคำรามอีกอ่ะ อืมโอ้โหเป็นไงล่ะหมื่นสามเมื่อกี้ดู <laughs> โอเค ต้องการฟาร์มอย่างเงี้ยแหละครับเออซึมโอ้โห อะซึมน่ะสามร้อยแล้วนะครับ อ่ะหกร้อยแล้วนะครับอือ อ่ะพันกับห้าสิบแล้วนะครับ <laughs> ได้จัดจัดอะคิดดูได้พันกับห้าสิบแล้วอ่ะโอ้โหสงสัยต้องเอาอีกสนุกเลย <laughs> เดี๋ยวขอนี่ก่อน โอเค หุย ห้าพันหนึ่งแล้ววะ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆนะครับจะเอาไว้ครบนะครับอ่าเอ้ยอยู่ไหนวะลืมเลย <laughs> เฮ้ยบอสอยู่ตรงนี้ไงปะโถเอ้ยมาลุยต่อนะครับอืมดืนดืน ดืนอุ้ยผมไม่มีธาตุถ้ำเลยอะธาตุถ้ำหมดเลย ศูนย์พันไปเลยอะธาตุถ้ำเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัว นี้ตัวนี้โอเคน่าจะไหวอยู่นะน่าจะได้แล้วนะครับ <laughs> เลย มามาต่อกันอีก <laughs> นี่แหละคือวิธีฟาร์ม ดี เอ็น เอ นะครับมันบอสมันก็จะมาทุกสัปดาห์นะครับดังนั้นก็อ่าค่อยๆเล่นละมุมละม่อมไปนะครับอ่าป้องกันไม่ไปป้องกันนะโถ่เอ้ย <laughs> เต่าจะมากินปลาหมึกง่ายๆไม่ได้ดูกระดองซะก่อนแข็งจะจัด ไม่โจมตีนะครับผมต้องป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้สองนะครับ <laughs> ยังไงเราต้องได้ให้ใช้ได้ไม่ตายนะครับถ้าไม่ใช้ไม่ตายนี่แต้มได้ไม่เยอะตะกี้ได้ต้องหมื่นสามนะครับ ใช้ไม่ตายไปสองทีนะครับ ไอชิบหายแล้วมันมีแต้มเท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ดูเลยนะครับแต่ว่าไม่กลัวตัวนี้ damage น้อยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวให้ตัวกลางนะครับนี่มาเลย <laughs> วิมีสี่เอ้ยมันล้มเราไม่ได้นะเนี่ย ได้ใช้ไม่ตายแล้วเนี่ย เอาแล้วได้ใช้ไม่ตาย จัดการมันอย่าเอามันไว้ตายซะอย่าอยู่เลย อือโจมตีแปดเอาแล้วบินขึ้นไปนะครับล้มไม่ได้หรอกครับแต่ว่าต้องการ damage จัดๆนี่นะอุ้ยล้มได้อ่ะ ห้าพันสามเจ๋วแจ่มสุดๆเฮ้ยหงายท้องไปเลยเอ้ยช็อตเว้ยช็อตเว้ยโอ้โหลุกขึ้นมาใหม่ โอ้โหเลเวลสามก็แล้ว มีเลือด ห้าพันสองอือ หูโจมตีสี่มันแขนนะมันแขนโอ้โหความจริงมันเฮ้ยแต่มันต้องโจมตีสี่อยู่แล้วเพราะมี damage แค่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอ้โหชิบหายแล้วตัวนี้มีหกร้อยนะครับทำไงดีเก็บไว้เพื่อน ต้องเก็บไว้ให้เพื่อนแหละเออเราต้องเก็บไว้ให้เพื่อนนะครับ เฮ้ยมันมีโอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายจัดจัด <laughs> โจมตีสามเหลือไม่หนึ่งเองโอ้โหฉลาดฉลาดมาก ตายไปแล้วนะครับกระพงข่าวนะครับนาน <laughs> อย่าไปกลัวมันจีโอ กดให้ยับมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับจีโอซอรัส งาบโอ้โหท่าเดียวกันกับไอ้นี่เลยนะครับอืมดาโก้เลยนะครับมา ตายซะอย่าอยู่เลยงับ เก้าพันห้า แสกแสก damage แสกทีที่แล้วโอ้ยช็อตอีกแล้วชิบหายแล้วโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว เลเวลสี่นะครับ โอ้ชิบหายหายจะจัดเลยทีเดียวห้าพันหกแล้ว โดนแล้วผมอ่างับ ตายท่าเดียวกันเลย <laughs> โอ้โหหมุนอีกแล้วโชว์อีกแล้ว จริงๆน้ำมันเป็นสี่เอ้ยเพิ่มขึ้นมาพันหนึ่งอ่ะแจ๋วแจ่มสุดๆเอาอีกแล้วเอ้ยได้เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหขึ้นจะจัด เฮ้ย พันหนึ่งไม่ได้เราต้องได้พันหนึ่งให้ได้ <laughs> เราต้องได้พันหนึ่งให้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันนะรู้สึกสนุกนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัว เอ่อเอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไล่ไปเลยอะ <laughs> ตัวไหน damage เยอะไล่จัดๆเลยอะเฮ้ยตัวแรกอาจได้ใช้ไม่ตายนะเออผมสลับดีฝ่าไหมเออสลับสลับดีฝ่าสลับนะครับเอาตัวแรกอ่าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อ่าเพราะว่าตัวแรกอาจได้ใช้ไม่ตายนะส่วนใหญ่ได้ใช้ไม่ตายทุกครั้งเลยนะครับลุย มา <laughs> อุ้ยเปลี่ยนร่างมาแล้วอะ หายเลยอะ <laughs> มันไม่ได้เปลี่ยนร่างมันออกจากกระดองมาเอ้ยมามาเจอกันอีกยกนะครับผมไม่ป้องกันนะป้องกันทำไม เลือดเราเยอะอะเรามันแข็งแกร่งอยู่แล้วอะบรรดาปลาหมึกนี่แข็งแกร่งทุกตัว ไม่โจมตีนะครับอืม ไม่โจมตีคราวหน้ามันมีสี่มันมีสิทธิ์ล้มผมได้อะ เฮ้ยป้องกันเหมือนกันนะก็กลัวตายเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันตายไปหลายครั้งแล้วไง อ่ามันจะสุดที่เลเวลเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับอ่าถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยละกัน <laughs> ผมเองก็อยากรู้นะว่ามันจะสุดที่เลเวลเท่าไหร่นะครับอ่าผมป้องกันหนึ่ง รอดไหม เฮ้ยมันมีหกแล้วว่ามันไม่ปล่อยเรารอดแน่สงสัยผิดตัวซะแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาตัวส่องไว้กะเฮ้ย ได้สิอย่างเงี้ยตายซะแต่อย่าอยู่เลยโจมตีโจมไม่หมดมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็ม max ตายเฮ้ยตายไหมโดนห้าเข้าไป อยากรู้เหมือนกันตายไม่ตายอะเหลือสองร้อยโอ้โหนึกว่าตาย หายแล้วมันมีเจ็ดเลยนะครับ เฮ้ยแต่มันต้องโจมตีเรายันหกเลยนะเฮ้ยโจมตีสี่เองเราตายไหมสี่ตายว่ะ เออ <laughs> ลอยน้ำไปเลยนะครับเฮ้ยแต่มันยังเหลือสามเลยนะ ชิบหายจะจัดเลย <laughs> ไอ้อมนายอย่าไปกลัวมันเหลือแค่สามเองอ้าวไม่เหลือสามแล้วทีนี้มันโจมตีห้าเราไม่ตายแน่ <laughs> อย่าบอกว่าแอลโมไนจะได้ใช้ท่าไม่ตายด้วยนะ นั่นไงได้ใช้ท่าไม่ตายจริงๆด้วยตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันแอลโมไน อีกตัวหนึ่ง หมุนควงปลาหมึกนี่แข็งแกร่งจริงๆนี่นะไม่ตายให้มันรู้ไป <laughs> ห้าพันก็หกพันหมื่นหนึ่งแล้วเว้ย เฮ้ยบ้า ชิบหายแล้วผมตายแน่ทีนี้มันมีสี่นะครับอุ้ยเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะเฮ้ยมันโจมตีมีเจ็ดเลยอ่ะไม่ใช่มีสี่นะ โจมตีห้าเหลือไปสองนะ โดนก็ให้เอือตาย <laughs> ตาหน้ามันมีหกเลยนะอุ้ยตัวนี้มีต้องแปดร้อยผมจะไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยเนี่ย อืมป้องกันหนึ่งแล้วเหลือไว้เจ็ดเฮ้ยเหลือไว้สาม มันมีหกเลยว่ะชิบหายแล้วถ้ามันโจมตีหกผมเดี้ยงเลยเนี่ยผมตายนะโจมตีสองเอาแล้วได้ใช้ไม่ตาย <laughs> โอเค ตายซะเถอะแกอย่าอยู่เลยโอ้ยอมลดไป damage เอ้ยยอมลดไปแต้มหนึ่งนะ กัดมัน ตายซะอย่าอยู่เลยเอาอีกแล้วควงขึ้นไป โอ้ที่ใช้ไม่ตายสามตัวกัดมันงับ เจ็ดพันสามตายสนิท <laughs> งับช็อตอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว เลเวลหกนะครับ <laughs> บ้าจะจัดเลยอ่ะโอ้โหแต่ผมได้ damage เยอะมากเลยนะ <laughs> โดนอีกแล้วอ่ะโดนหกเลยนะครับมันไม่ปล่อยเรารอดแล้วเออ ตายเรียบร้อย <laughs> โอ้โหสับปะรดทำดีมากเลยอ่ะได้ใช้ไม่ตายด้วยนะครับโอเค อ่ะพอดีฝ่านะครับสู้ไปโอ้ยได้หมื่นแปดเลยล่ะ <laughs> เจ๋วจำสุดๆโอ้โหถ้าไม่ลดไปแต้มหนึ่งนะโอ้โหได้พันหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้ห้าหมื่นไม่ไหวแล้วเยอะเกินไปนะครับ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับยังไงผมก็เอ้ย อ่ะตัวนี้ฟักพอดีอ่ะ เจ๋วจำสุดๆ ถามว่าฟักมาทำไมนะครับก็ นี่ไงก็ขายนะครับเอา ดี เอ็น เอ นะครับอ่าซ้ำ <laughs> ดี เอ็น เอ ผมถึงได้เยอะไงนี่ก็เป็นเรื่องการฟาร์ม ดี เอ็น เอ อย่างหนึ่งนะครับโอเค ซึมอ่ะพอดีฝ่านะก็ตีบอสโชว์ไปแล้วนะก็สนุกดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ ดี เอ็น เอ แบบอ้วกๆเลยทีเดียว <laughs> ได้แบบจุกๆอ่ะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะอ่ะแล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะถ้าใครอยากดูผมตีลีกเดี๋ยวผมจะตีโชว์นะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับอ่า ก็อ่าไปจริงๆแล้วนะครับอ่า see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย